ดูดวงคนเกิดปีขาลอำนาจบารมีวาสนา ดวงดุทำอะไรแรงหมด ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สิ่งต่างๆที่บังเกิดกับชาวปีขาลทำอะไรก็เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต เงินทองเข้ามาก็ยิ่งใหญ่ จะรวยมีวาสนาเกรียงไกรอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม จะทำอะไรก็เป็นสุข สุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านตลอดทั้งปี โชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกว่ามันมีอำนาจเกินคน ยิ่งใหญ่อะไรกันจะขนาดนั้น ยิ่งใหญ่เกรียงไกรบารมีอำนาจเข้ามาจะเต็ม โชคชะตาของท่านทำให้ท่านสับสนงงงวยกับปัญหาต่างๆ ก็มีบ้างนะครับทำให้งง แต่ด้วยคนที่มีบุญบารมีวาสนาสูงอย่างปีขาล จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเหนือว่าคนอื่น จะทำอะไรก็แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีจากเพื่อนเก่า จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชู หนุนนำบารมีวาสนาจะนำข่าวดีมาให้ จะนำเงินทองมาให้ แต่ท่านจะต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเองนะ ไม่ใช่ว่ามีคนนำเงินมาให้ แต่ว่าท่านยืนหยัดไม่ได้ มันก็ลำบาก ให้มาหนึ่งล้านใช้หมดหนึ่งล้าน ตัวใครตัวมัน ให้มาสิบล้านใช้หมดสิบล้าน ตัวใครตัวมัน มันต้องนำเงินไปลงทุน ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนามุ่งตรงไปข้างหน้าโดยไม่มีสิทธิ์เรื่องนะครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ รู้สึกอึดอัดกับปัญหาต่างๆ รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกแม่มันอ่อนเพลียนะครับ เหมือนมีดดาบล้อมรอบเอาไว้มันอึดอัดนะครับ ปิดหูปิดตา คิดอะไรคิดไม่ออกเลย ในเมื่อปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาอึดอัดแก้ไขได้ยากนะครับ มีใครประจบประแจงด้วยนะครับผม เขาเรียกว่ามีครบทุกรูปแบบ ปีขานมีอำนาจจริง แต่ว่ามีครบทุกรูปแบบคอยปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จความฮึกเหิมม้าพยอง ม้าพยองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน เหมือนซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้า โดนบีบบังคับอยู่หน่อยๆนะนะครับ ก็ไม่น้อยแล้วนะครับในปีนี้นะครับต้นปีมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภานะครับผมจะมีข่าวเปลี่ยนแปลง อยากได้ลูกชายจะได้ อยากมีการเปลี่ยนแปลงจะได้ อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะได้ สุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้เจออะไรบางอย่างกับใครบางคน ความเพ้อฝันจินตนาการภาพต่างๆจะเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดนะครับ รู้สึกนอนไม่หลับในช่วงชะตาชีวิต รู้สึกกระวนกระวายรู้สึกไม่สบายใจมันเกิดอะไรขึ้น ในโชคชะตาของท่าน ท่านปรับปรุงแก้ไขด้วยอำนาจบารมีวาสนาแต่ว่าอย่าลืมการรื่นเริงครับอย่าลืมการรื่นเริงนะครับจะทำงานก็ต้องมีความสุขนะครับมัวแต่ทำงานไม่ได้ นะครับจะทำงานอย่างเดียวไม่ได้ ท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาแล้วก็คิดให้เยอะๆ คิดไตร่ตรองกับปัญหาต่างๆจงสร้างแต่ความสุขให้กับชีวิตนะครับจะหาเงินตลอดชีวิตอย่างเดียวไม่ได้นะ นะครับสุขภาพนะครับก็สำคัญ นะครับท่านมัวแต่หาเงินสุดท้ายบั้นปลายชีวิตเอาเงินไปจ่ายกับเรื่องราวต่างๆแล้วสุดท้ายโอนให้ลูกหลานไปเลย ไม่เหลือให้กับชีวิตให้ตัวเองเลยมัวแต่หาเงิน ความตึงเครียดปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับท่านจะนอนไม่หลับกระวนกระวายสำหรับใครบางคนนะ แต่ด้วยคนเกิดปีเสือมันใจเสือใจเด็ดใจเด็ดขาด นะครับจะใช้คำว่าดุแรงเป็นอย่างมากก็ได้ ด้วยเป็นคนที่จิตใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญการตัดสินใจก็ต้องรอบคอบด้วย ไม่ใช่ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแต่ผิดพลาดพลาดพลั้งไปไล่คนดีออกจากองค์กรของท่าน นะครับไปตัดสินใจคนเอาเอาประจบประแจงนะครับผมกลับได้ดีได้เลื่อนขั้นตำแหน่งคิดให้ดี คนประจบนะครับเอาไปทำอะไรนะครับผมเอาไปจัดแจงธุรกิจการงานที่ซ่อนเร้นเอาไว้ นะครับผมแต่คนซื่อตรงเอามาทำงานใหญ่ที่ตรงไปตรงมาแต่ทำใหญ่มากไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องแก้ไขและเลือกชะตาชีวิตของคนให้เป็นในเมื่อท่านดวงใหญ่ ลูกน้องบริวารนะครับคอยปกปักคุ้มครองรักษา โชคชะตาตกตำแหน่งมหาอำนาจบารมีบุญกุศลวาสนา ยิ่งใหญ่เหลือเกิน นะผมเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เอาจริงเอาจังกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสิ่งนั้นต้องเป็นของข้าพเจ้า ด้วยบุญกุศลวาสนาแสงส่องจากดวงดาวส่องมาสู่พัตุธา พัตุธานั้นต้องเป็นของเรา อำนาจเงินทองรถเบนซ์เฟอร์รารี่ลัมโบกินี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ต้องเป็นของเรานะครับผมนี่คือความใฝ่ฝันนะครับผมแต่ความใฝ่ฝันนั้น มันอยู่แค่ไม่ไกลเกินเอื้อม อยู่แค่ข้างหน้านี้เองจงนำมือท่านเอื้อมออกไปอย่าขี้เกียจ นะครับบางคนขี้เกียจอยู่แค่ข้างหน้านะโอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ นะมาลืน มาลืนผัดวันประกันพรุ่งผัดไปเรื่อยๆแล้วก็จะมาร้องไห้งองแงว่าข้าพเจ้าไม่เห็นมีอะไรดีกับเขาเลยก็ท่านทำตัวตัวท่านเองหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นด้วยบุญกุศลวาสนา อำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ความเล่าร้อนเกิดขึ้นความตื่นเต้นเร้าใจนะครับหนุ่มสาวเจอกันในคืนวันแรม นะครับพบปะพูดคุยแทบจะทนไม่ไหวขนลุกสู้ซ่า นะครับสู้ซ่าความต้องการกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาจะได้พบเจอพบปะพูดคุยกับใครบางคนที่เข้ามาเจรจาต่อรอง นะครับความตื่นเต้นเร้าใจมันเข้ามาแล้ว ครับผมเพราะฉะนั้นการจัดแจงตามแบบแผนตามหลักฮวงจุ้ย ครับซ้ายมังกรขวาเสือขาว ครับผมด้วยอำนาจบารมีปีนี้ท่านวางให้ดีเอาน้ำตกนะวางหน้าบ้านเลยเสียบปลั๊กปล่อยน้ำไหลหมุนเวียนในโชคชะตาและดวงชะตาท่านจะเปิด เป็นเศรษฐีเงินล้านรวยรวยรวยด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาเศรษฐีเงินแสน ครับผมเงินล้านเก็บไว้ก่อนนะนะครับเงินแสนก็ค่อยเข้ามาเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำทำให้ครอบครัวท่านสุขสันต์หรรษาราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านแล้ว ลุยลุยลุยต่อแต่นี้ไป ด้วยเรื่องราวต่างๆที่จะพลิกผันเปลี่ยนแปลงโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาต้องสังเกต ให้ดี เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นก็ล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับชาวปีขาลเพราะชาวปีขาลดวงดุทำอะไรแรงไปหมดก็ต้องมีลูกน้องบริวารมาคอยรับหน้า ไม่ใช่จะไม่มีทะเลาะ ไม่ใช่จะไปมีเรื่องกับเขา นะครับนิดหน่อยด้วยอำนาจของท่านท่านต้องเป็นอยู่ในระดับชั้นสูง ซี อี โอ นะครับผมนั่งอยู่ข้างบน และคนมีคอยเลขาคอยรับหน้าไม่งั้นจะต้องมีเรื่องกับทุกคนหรือว่าคอยรับแขกต้องเมตตากรุณาพูดจาดีๆกับใครบางคน นะจ๊ะ ครับพูดแล้วที่รักจ๋าว่ายังไงจ๊ะคุณครับทำยังไงครับแล้วเป็นยังไงเหรอครับแล้วผมต้องแก้ไขตรงไหนล่ะครับมันเป็นในลักษณะนี้มันใช่เรื่อง ด้วยบุญกุศลวาสนาที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกร อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านแล้วโชคชะตาขอทำนายต่อ ตกตำแหน่งบุญครับผมเพราะฉะนั้นปีนี้ได้ประดิษฐ์ประดอยครับผมประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเจริญรุ่งเรืองทันทีทันใด ข่าวดีบังเกิดแก่ตัวท่านแล้ว ด้วยบุญกุศลวาสนาเปิดไพ่ต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆมันปิดกั้น นะครับมันปิดกั้นมันปิดซ่อนเร้นท่านต้องปิดกลิ่นสาบเสือเอาไว้ด้วย นะครับผมไม่ให้ใครได้กิน เพราะว่าเราเกิดปีขาลต้องแยบยลค่อยๆย่องค่อยๆจับกิน นะครับผมปราบศัตรูหมู่มารค่อยๆเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดท่านต้องปราบปรุง นะครับปราบศัตรูหมู่มารและปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา ดวงดุเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับย้ำดวงชะตาบ่งบอกถึงการอึดอัด นะครับผมมันอึดอัด ครับผมใครจะไปทำแบบนั้นได้ล่ะครับผมพูดจาอ่อนหวานนุ่มนวลมันไม่ใช่สำหรับปีขาลนะสิปีขาลผงผางชัดเจน ครับผมโอ้โห ครับผมพูดจาซะหวานขะขาตื่นเต้นเร้าใจ ครับผมกรีดกราดกระดีกระดูครับผมกระดีกระดูอะไรทีเดียวครับผมมันรู้สึกอะไรของเขาเนี่ยครับผมมันรับไม่ได้ปีขาลมันมีอำนาจมันรู้สึกว่าแม่ ชัดเจนไปเลยบอกไปเลยพูดไปตรงๆเลย ครับจัดแจงปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาเอาตรงๆชัดเจนไปเลย อะไรก็นักหนาครับผมไม่เห็นจะต้องมานั่งหลบหลอกลวงปิ้นป้อนหรือว่าอะไรครับผมมันเป็นอะไรครับผมปัสสาวะมีกลิ่นหรือยังไงครับผมนี่สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ปีขาลต้องเข้าใจนะครับผมเราก็พูดตามดวงชะตาแต่ว่าบอกได้เลยว่าโชคชะตามันเป็นอย่างนี้แหละครับผมมันรู้สึกว่าตัวเองมันเป็นเป็นแมนมันเป็นผู้ชายที่มีอำนาจเป็นหญิงสาวที่เกิดความแกร่งแต่ว่าไม่เข้าใจคนอื่นนั่นเอง นะครับผมเพราะฉะนั้นท่านเป็น ซี อี โอ ครับด้วยบุญกุศลวาสนาครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ